วิดีโอนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องการสมัครสมาชิกของเว็บ LEC นะครับก็หลังจากที่ทุกท่านเข้ามาที่เว็บ LEC หรือว่า Labor Excellent Center เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจะเจอกับเมนูต่างๆนะครับ ก็ให้คลิกที่เมนูธนาคารแรงงานหรือว่า e-Labor Bank พอคลิกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ระบบจะพามาที่หน้าแรก ของระบบ LEC นะก็ให้สังเกตด้านบนขวามือนะครับจะมีเมนูสมัครสมาชิกอยู่ ก็คลิกหนึ่งครั้ง พอคลิกเสร็จแล้วระบบจะพามาที่หน้าในการกรอกข้อมูลนะครับ ก็ให้เราระบุ 2 ช่องนะช่องแรกคือข้อมูลอีเมลที่เราจะใช้ สำหรับการสมัครสมาชิกนะครับก็ขอให้เป็นอีเมลที่ใช้งานอยู่จริงๆ เสร็จเรียบร้อยด้านล่างครับ ก็จะมีช่องให้เราระบุตัวเลขนะให้เอาตัวเลข 6 ตัวที่เราเห็นครับ ใส่ลงไปในช่องด้านล่าง เสร็จเรียบร้อยแล้วคลิกที่ปุ่มสมัครสมาชิก ถ้าอีเมลนี้สามารถใช้งานได้นะครับระบบก็จะพาไปที่หน้าแรกในการกรอกข้อมูลนะครับ ก็เดี๋ยวรบกวนทุกท่านนะช่วย ระบุข้อมูลสถานประกอบการในส่วนต่างๆนะครับ ทั้งอีเมลนะทั้งรหัสผ่านในการเข้าใช้งาน นะครับ ชื่อสถานประกอบการ พอระบุข้อมูลต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านล่างเลย ก็คลิกที่ปุ่มสมัครสมาชิก คลิกเสร็จแล้วระบบจะมีหน้าต่างขึ้นมาถามครับว่าเราจะยืนยันในการสมัครสมาชิกหรือไม่นะก็ตอบ โอเคนะตกลงไป เสร็จเรียบร้อยครับ สมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อย ระบบจะพาทุกท่าน ไปที่หน้าแรกของสมาชิกของแต่ละสถานประกอบการ